อ่ะโอเค
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของตัวบทตัวบทก็คือ课文课文ก็คือบทสนทนาที่เขาให้มา ทีนี้นะคะ เรามาดูโอ้ my god ที่โรงเรียนทำอะไรเนาะเสียงดังไปไหมลูก
บ่ดังแล้ว
ได้ยินเสียงเขาทำอะไรดังไหม
เขาเสียงดังวะ
โอเค งั้นถ้าฟังรู้เรื่องก็โอเคนะ อ่ะตัวบทนะคะ หรือว่า课文พวกนี้เราซื้อบอกแล้วว่าเราจะไม่เอาไปออกสอบ สิ่งที่เราจะออกสอบนะคะ จะเป็นอ่าพวกแกมมาพวกนี้นะคะ ก็คือไวยากรณ์ที่ว่าเขาบอกว่า我从学校回家นะคะ ก็คือเราอ่ากลับจากโรงเรียนอ่าจากโรงเรียนเราเนี่ยฉันกลับจากโรงเรียนไปถึงบ้านนะคะ ไปบ้านนะคะ จากโรงเรียนกลับบ้านประมาณนี้อ่าทีนี้ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วแล้วก็จะไปต่อกับอ่าบทที่บทที่หกด้วยนะคะอันนี้เป็นบทที่ห้าอ่ามาดูเขามีสองคนนะคะ ชื่อว่าต้าชานกับเสี่ยวหลาน ต้าชานกับเสี่ยวหลานเขาคุยกันว่านะคะ เริ่มที่ต้าชานก่อน วันนี้เป็นต้าแค่นี้ก็ต้าชานนะคะ ต้าชานสักครู่ เสียงดังมากเลยอะทุกคน อ่ะเขาบอกว่า ต้าชานเขาถามเห็นไหมคะ มีประโยคคำถามเฉินเหล่าชื่อ从哪国来เฉินเหล่าชื่อ从哪国来นะคะคำว่าฉงในบทเรียนของเราแปลว่าจากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเฉินเหล่าชื่อเนี่ยมาจากนากัวคือกัวคือประเทศนะคะ ประเทศเฉินเหล่าชื่อฉงหนากัวหลายเฉินเหล่าชื่อมาจากประเทศไหนอ่ามาจากประเทศไหน เสี่ยวหลานนะคะ เสี่ยวหลาน คนนี้ชื่อเสี่ยวหลานนะคะ เสี่ยวหลานตอบว่าถ้าฉงจงกัวหลาย จงกัวคือประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนจำทาตัวนี้ได้ไหมทุกคน ทานี่คือทาผู้หญิงหรือทาผู้ชายคะ ชายหรือหญิงคะ ตอบหน่อยเร็ว ถ้าคนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้ชาย
เมียว ถ้าคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงผู้หญิงเฉิน เพราะฉะนั้นเฉินเหล่าซือคนนี้ต้องเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะว่าต้าซานถามว่าเฉินเหล่าซือฉงหนากัวหลายเซียวหลานนะคะบอกว่าถ้าฉงจงกัวหลายเขาคนนี้ที่เป็นผู้หญิงนะคะเขามาจาก ประเทศจีน ถ้าเราซื้อจะบอกว่าเราซื้อมาจากประเทศไทยล่ะ เวินเหล่าซือหรือว่าเหล่าซือนันพาออนนะคะชงไทกัวหลายนะคะไทกัวนะคะไทกัว อ่าเขียนอย่างนี้นะคะ ไทกัว นะคะคือประเทศไทยนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเรามาจากประเทศไทยก็คือวอฉงไทกัวหลายนะคะวอฉงไทกัวหลาย วอฉงไทกัวหลายนะคะ หรือว่าวอฉงจงกัวหลายก็คือฉันมาจากประเทศจีนนะคะ ไปต่อกันอย่างรวดเร็วนะคะ คือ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 ปุ๊บ อ่ะเยอะมาก ซูมซูมเข้าไปนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ เขาถามว่าต้าซานนะคะกับเสี่ยวหลานเหมือนเดิม ต้าซานกับเสี่ยวหลานเหมือนเดิมเนาะ เขาถามว่า他教中文几年了几年นะคะ几年เป็นประโยคคำถามอีกแล้วก็คือเขาสอนเขาคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะก็คือเฉินเหล่าซือนั่นเองนะคะเขาสอน ภาษาจีน มากี่ปีแล้ว นะคะ ทีนี้เสี่ยวหลานเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างเลยนะคะเป็นเสี่ยวหลานเป็นนักเรียนของเฉินเหล่าซือเขาก็บอกว่า他教中文两年了อ่ะ两年ตัวนี้นะคะ นี่เขาใช้คำว่าเหลี่ยงที่แปลว่าสองหรือว่า เพราะว่ามันเป็นจำนวนที่นับได้นะคะสองจำนวนนับ นะคะอ้าวเราซื้อแล้ว e เออไม่ใช่จำนวนนับหรอกก็จำนวนนับเหมือนกันแต่ว่าเหลี่ยงนะคะเหลี่ยงเขาใช้กับ วันเดือนปีได้นะคะอ่ะ ไปดูนะคะเลี่ยงเนียนก็คือสองปีนั่นเองนะคะสองปีเพราะฉะนั้นเราซื้อเขาสอนภาษาจีนมา สองปีแล้วนะคะสองปีแล้วอ่ะ ต้าซานมีคำถามอีกแล้วนะคะต้าซานชอบถามมากไปถามต่อ 我们的英文老师ทีนี้เปลี่ยนคนแล้วนะคะ我们นะคะก็คือพวกเราใช่ไหมคะเตอแสดงความเป็นเจ้าของ英文老师英文คือภาษาอังกฤษจงเหวินคือภาษาจีนนะคะ我们的英文老师从哪来的从哪来ก็คือครูภาษาอังกฤษของพวกเรามาจากไหนนะคะครูสอนภาษาอังกฤษของพวกเรานะคะมาจากไหนอ่าถามอีกแล้วทีนี้จากจงเหวินนะคะจงเหวินที่แปลว่าภาษาจีนเป็นอิงเหวินแล้วนะคะที่แปลว่าภาษาอังกฤษมาดูว่าเสี่ยวหลานจะบอกว่าอะไรนะคะเขาบอกว่าทานะคะอ้าวถามทาคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงครับ
อืมคนนี้ วิคนนี้เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง แต่ดูสังเกตตัวเขียนนะคะมันแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นทาคนนี้จะต้องเป็นผู้ชายนะคะถ้าฉงอิงกัวหลายนะคะคำว่าอิงเหวินแปลว่าภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นอิงกัวกัวแปลว่าประเทศประเทศอะไรคะมาจากประเทศอะไรคะครูสอนภาษาอังกฤษอิงเหวินคือภาษาอังกฤษอิงกัวคือประเทศอะไรคะ
ประเทศประเทศอังกฤษครับ
ถูกต้องประเทศอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นครูสอนภาษาอังกฤษเขามาจากประเทศอังกฤษนะคะแต่ว่าเขามีต่อนะคะข้างหลังว่าเซียนจ้ายทาหุยอิงกัวหรอเซียนจ้ายทาหุยอิงกัวหรอนะคะก็คือตอนนี้เขากลับประเทศไปแล้วนะคะหุยแปลว่ากลับนะคะตอนนี้นะคะเขากลับประเทศไปแล้วอ่ะต่อนะคะถ้าถามอีกแล้วต้าชานทานะคะทาคนนี้ก็คือเหล่าก็คือ teacher 他回英国多久了多久ก็คือนานแค่ไหนนะคะนานขนาดไหนแล้วนะคะเฉียวหลานเลยบอกว่า他回英国一个星期了星期ตัวนี้ก็คือสัปดาห์นะคะอ่ะแล้วเดาซิอีก็星期ก็คือกี่สัปดาห์คะอี
หนึ่งสัปดาห์
ถูกต้องหนึ่งสัปดาห์นะคะเขากลับไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะอ่าทีนี้ไปต่อเดี๋ยวนะ เอ่อใครตอบครูจิรพัฒน์จิรพัฒน์สามารถแคปหน้าจอตอนนี้ได้ไหมลูก
ได้ครับ
โอเคแคปให้หน่อย capture แล้วก็ส่งลงไปในกลุ่มนะคะขอบคุณมากค่ะอ่ะต่อไปนะคะเขาคุยกันจบแล้วนะคะต้าชานกับเสี่ยวหลานเขาพูดถึงนะคะเรื่องของเหล่าซือกับ teacher ถูกไหมคะว่าเขามีเฉินเหล่าซือที่เป็นอาจารย์สอนภาษาจีนกับเอ่อเหล่าซืออิงเหวินเหล่าซือที่สอนเอ่อภาษาอังกฤษนะคะที่มาจากประเทศอังกฤษนะคะอ่ะทีนี้มาดูพารากราฟที่สองจะเป็นเหล่าซือกับเสี่ยวหลานเสี่ยวหลานยังอยู่นะคะแต่ว่าจะเป็นเหล่าซือเหล่าซือก็คือคุณครูนั่นเองกับเสี่ยวหลาน มาดูว่าเขาคุยกันว่าอะไรนะคะเสี่ยวหลานอาจจะไปเคาะห้องก๊อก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  เหล่าซือบอกว่าฉิงจิ้นคำว่าฉิงจิ้นเป็นคำสุภาพนะคะก็คือเชิญเข้ามาได้ค่ะเชิญเข้ามานะคะอ่าหรือครับนั่นเองเชิญเข้ามาค่ะเชิญเข้ามาครับฉิงจิ้นนะคะเสี่ยวหลานบอกว่าเหล่าชื่อ这是我爸爸เสี่ยวหลานแนะนำนะคะ这是นี่คือคุณพ่อของผมหรือว่าของของหนูหรือว่าของฉันก็ได้นะคะอ่าแล้วเขาก็จบบทสนทนาของเขาแต่เขาบอกว่าป้าป่ะ这是沈老师แสดงว่าเฉินเหล่าซือคนตะกี้ที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะอ่า这是沈老师他是我的中文老师นะคะ老师เสี่ยวหลานเข้ามาแล้วก็บอกว่า老师นี่คือคุณพ่อของเสี่ยวหลานเองนะคะแล้วเสี่ยวหลานก็บอกว่าคุณพ่อคะนี่คือเฉินเหล่าซือนะคะนี่คือเฉินเหล่าซือเหล่าซือคนนี้ทานะคะเขาเป็นอะไรคะเหล่าซือสอนภาษาจีนนะคะแล้วเหล่าซือบอกว่าหลีเซียนเฉิงแสดงว่าพ่อของเสี่ยวหลานชื่ออะไรคะชื่อมิสเตอร์หลี่นะคะชื่อหลี่นะคะเขาบอกว่าหลี่เซียนเชิง您好อ่าเราซื้อบอกแล้วนะคะตั้งแต่ต้นอ่าต้นบทของเราที่เราเรียนไปนะคะเราจะมีคำว่าหนีนะคะหนีเห่าที่แปลว่าสวัสดีนะคะหนีเห่ากับคำว่าหนินห่าวนะคะที่ใช้เรียกคนที่สูงอายุกว่าแล้วก็สุภาพนะคะเราให้เกียรติเขาคุณครูใครที่อายุมากกว่าเราเราจะใช้คำว่าหนินนะคะหนินหนินห่าวนะคะอ่าไปต่อนะคะ อ่ะ ไปต่อ เฉินเราชื่อบอกแล้วว่าหนีห่าวนะคะอ่ะไปต่อดูสิ ขยายขยายปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยเขามาเจอกันนี่คนนี้เราเจอแล้วคนนี้เขาคือเสี่ยวหลานคนนี้เขาคือหลี่เซียนเชิงอันนี้คือเฉินเหล่าซือนะคะเฉินเหล่าซืออ่ะทีนี้คุณพ่อว่าไงต่อไปดูนะคะป้าปาบอกว่าเฉินเหล่าซือเฉินเหล่าซือหนินห่าวนะคะคุณพ่อก็ให้ความเคารพกับเหล่าซือเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็พูดว่าหนินห่าวนะคะเฉินเหล่าซือสวัสดีครับ很高兴认识您นะคะยินดี ที่ ได้รู้จัก ครับแบบว่าสุภาพมากนะคะ อ่าเราชื่อก็บอกว่า认识您我也很高兴นะคะ ได้รู้จักหรือได้พบเจอกับ คุณพ่อนะคะ เราซื้อก็มีความยินดี เราซื้อก็ยินดีเหมือนกันนะคะเราซื้อ ก็นะคะยินดี เช่นกันนะคะ อ่ะไปต่อจะหมดแล้วแล้วป้าป่านะคะคุณพ่อก็บอกว่าเสี่ยวหลานชัวหมายถึงว่าเสี่ยวหลานเนี่ยเขาเคยพูดว่านะคะ你从中国来对吗您从中国来对吗คือคุณมาจากประเทศจีนใช่ไหม ใช่ไหมคะอ่า เสี่ยวหลานบอกว่า บอกว่า เราซื้อนะคะ มาจาก ประเทศ จีน ใช่ไหมครับอ่ามาจากประเทศจีนใช่ไหมครับตุ้ยมาถูกต้องไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เราชื่อเลยบอกว่า对我从北京来我是北京人北京คือที่ไหนคะรู้จักไหมคะเมืองอะไรคะ ทุกคน
กรุงเทพครับ
เฮ้ยเป่ยจิงเป่ยจิงอยู่ประเทศจีนลูกเป่ยจิงคือ เดาเดาเดาขนมที่เราชอบกิน เป็นเมืองหลวงของ
ขนมจีนนะขนมจีน
เมืองหลวงของประเทศจีนคือที่ไหนคะ
เซี่ยงไฮ้
บอเมนเซี่ยงไฮ้คือเมืองเศรษฐกิจ เป่ยจิงคือปักกิ่งนะคะเมืองปักกิ่ง
เอาควบแล้วเป็ดปักกิ่งครับ
เป็ดปักกิ่งก็คือเป่ยจิ้งข่าวยาอร่อยมากลูกเป็ดปักกิ่งอ่ะไปต่อเราจะหมดเวลาแล้วเราเลยมาหนึ่งนาทีแล้ว เขาบอกว่าเราชื่อว่า对我从北京来我是北京人北京人คำว่า人แปลว่าคนนะคะเราชื่อบอกว่าเราชื่อชื่อขงจิ้งเหรินขงจิ้งคือขอนแก่นเราชื่อเป็นคนขอนแก่นนะคะเราชื่อเฉินเราชื่อก็บอกว่าเฉินเราชื่อเป็นชื่อเป่ยจิงเหรินเป็นคนปักกิ่งนั่นเองนะคะถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นคนกรุงเทพก็คือ我是曼谷人นะคะก็คือฉันคือคนกรุงเทพนะคะ我是แล้วตามด้วยเมืองแล้วตามด้วยคำว่าเหรินที่แปลว่าคนนะคะเป็นคนที่ไหนก็ให้บอกที่นั่น我是อ่าอ่าอะไรดีอืมช่างหายช่างหายคือเซี่ยงไฮ้นั่นเอง我是上海人ก็คือเป็นคนเซี่ยงไฮ้นะคะอ้าวสำหรับวันนี้课文ของเราก็หมดแล้วนะคะ ได้แค่นี้พอนะลูกนะมันหมดเวลาเดี๋ยวจะฝากงานนะคะให้ทุกคนไปศึกษาก่อนเราในสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มบทที่หกนะคะที่ชื่อบทว่า我我的家ก็คือบ้านของฉันนะคะให้ทุกห้องห้องหนึ่งห้องสองห้องสามไปดูซิว่าคำศัพท์นะคะคำที่หนึ่ง今年小学孩子读书口医生好心的แล้วก็คำว่าจงเฉวยนะคะใช้อย่างไรให้เขียนคำศัพท์พวกนี้ลงไปในสมุดนะคะหน้าที่ว่างเตรียมไว้ก่อนนะคะเตรียมไว้แล้วก็เว้นไว้ก่อนนะคะเว้นไว้สักสี่ห้าบรรทัดอ้าวขอให้ทุกคนเปิดกล้องหน่อยได้ไหมเปิดกล้องให้หน่อยค่ะใครอะไม่มีใครเปิดกล้องเลยเสียใจจังอมรินทร์นเรศอมรากนกวันเปิดกล้องให้หน่อยเร็วเดี๋ยวเปิดกล้องแล้วให้จิรพัฒน์แคปนะคะแคปแล้วก็ส่งลงไปเหมือนเดิมนะคะอ่ะโอเคเปิดกล้องก่อนลูกเปิดกล้องโอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วกนกวันพิมพาเปิดกล้องให้หน่อยลูกนเรศเปิดกล้องหน่อยแล้วให้จิรพัฒน์แคปจิรพัฒน์ก็เปิดกล้องด้วย อ่ะยิ้มนะคะนาเล่นไม่เห็นยิ้มเลยจิรพัฒน์แคปให้หน่อยยิ้มนะคะอีเออซัน จิรพัฒน์แคป
กล่องเปิดอยู่สองคนหนึ่งนะครับ
เออไม่เป็นไรแคปเลย แคปยัง
ครับ
โอเคส่งลงไปในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะอ้าววันนี้ก็ขอจบ นะคะบทที่ห้าเพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าขึ้นบทที่หกนะคะขอตัวแทนบอกทำความเคารพค่ะ ตัวแทนบอกทำความเคารพหน่อย เอ้าบอกไปกันบอกไม่มีใครบอกทำความเคารพเลย
บอกว่าเป็น
เปลี่ยน
ผมครับบอกยังไงครับ ผมเช็คบัญชี
เชี่ยเชี่ยเลยลูก
เจ๊เจีย เจ๊เจีย เราชื่อ เราเจ๊เจีย
ใจเจียน ใจเจียนออกได้เลยค่ะมสองสักครู่นะคะ ว้าวอยู่ห้องยังไงเนี่ย ทำไมมีศิรินยาเข้ามาคนเดียว